หนังสือเรื่องยิ่งกว่าสุขเมื่อจิตเป็นอิสระ โดยดร.สนอง วรอุไร สำนักพิมพ์อัมรินทร์ ความตาย ไม่ว่าใครเกิดมาแล้วต้องตายทุกคน แต่กลับรู้ความจริงเกี่ยวกับการตายกันน้อยมาก การตายคืออะไร ตายแล้วไปไหน และควรจะตายอย่างไรนั้น หาคนที่ทราบคำตอบที่ถูกต้องได้ไม่มาก เมื่อไม่นานนี้มีการสำรวจความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายของคนอเมริกัน โดยสุ่มตัวอย่างจากคนเดินถนน Fifth Avenue ในนครนิวยอร์ก ผลปรากฏว่ากลุ่มตัวอย่างถึง60% เชื่อว่าตายแล้วต้องไปเกิดใหม่แน่นอน มีเพียง30%เท่านั้นที่เชื่อว่าตายแล้วสูญ แต่ที่น่าตกใจยิ่งกว่าก็คือ เมื่อมีผู้ทำการสำรวจเรื่องเดียวกันกับกลุ่มตัวอย่างจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิในกรุงเทพ ผลปรากฏว่าคนไทยถึง70%กับเชื่อว่าตายแล้วสูญ ในขณะที่เพียง30%เท่านั้นที่เชื่อว่าตายแล้วจะต้องไปเกิดใหม่ ทั้งๆที่ไทยเป็นเมืองพุทธ แต่คนไทยจำนวนมากกลับเชื่อว่าตายแล้วสูญ นี่จึงเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง เหตุที่ว่าน่าเป็นห่วงก็เนื่องจากสังคมใดที่คนส่วนมากเชื่อว่าตายแล้วสูญ สังคมนั้นย่อมไม่มีความสงบสุข เพราะทุกคนจะทำอะไรโดยไม่คิด เป็นเหตุให้ทำความชั่วกันมากขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่เกรงกลัวต่อบาปกรรม เพราะเชื่อว่าเมื่อตายแล้วทุกอย่างจะสูญไป กรรมต่างๆจึงไม่มีโอกาสให้ผล เมื่อรู้ดังนี้แล้ว เราทุกคนจึงควรย้อนกลับมาคิดวิเคราะห์ถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับความคิด ความอ่านของคนในสังคมไทยปัจจุบัน อย่าปล่อยให้อะไรอะไรสายเกินแก้ ไม่ว่าใครจะเชื่ออย่างไร ขอยืนยันว่าตายแล้วไม่สูญแน่นอน ต้องไปเกิดใหม่ทุกคน แม้แต่พระพุทธเจ้า และพระไตรปิฎกก็ยังระบุไว้อย่างนั้น แต่ไม่ตำหนิผู้ที่คิดว่าตายแล้วสูญ ในเมื่อเขามีปัญญาคิดได้เท่านั้น เหมือนนิทานเรื่องเต่ากับปลา เต่าไปเที่ยวบนบก แล้วกลับมาเล่าให้ปลาฟังว่าบนบกเป็นอย่างไร แต่ไม่ว่าจะเล่าอย่างไร ปลาก็ไม่ยอมเชื่อว่ามีจริง เพราะตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเห็น จึงนึกไม่ถึงว่าโลกเหนือน้ำจะมีสิ่งที่เป็นไปได้ เช่นเดียวกับมนุษย์ที่ไม่เชื่อในหลายๆสิ่งที่มีจริง เป็นจริงในสังสารวัฏนี้ เพียงเพราะว่าเรายังไม่รู้ไม่เห็นและพิสูจน์ไม่ได้ แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม